ใส่ไดชาร์จมาเพิ่มนะเนี่ย ใส่ไดชาร์จมาเพิ่ม โอ้ย ไดชาร์จสองตัว ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวหนึ่ง อืม คอมรั่วครับคอมรั่ว รั่วแรงเลย เสื้อแตก ถอดแผงคอนเดนเซอร์ไปแล้วครับไดเออร์อยู่นู่น ถอดคอมไปแล้วครับถอดคอมไปแล้ว ใส่ไดชาร์จมาสองลูกสองลูก Maxus V แปดสิบ นะครับ Maxus V แปดสิบ รถบ้าน นี่เป็นรถบ้านครับรถบ้าน คอมรั่ว นี่คือพวงมาลัย Maxus นี่ก็คือสวิตช์แอร์ วิทยุหน้าปัด เป็นไม้ข้างหลังก็เป็น ที่นอนเป็นบ้าน เป็นรถบ้านรถตอน นี่แค่นี้วิทยุหน้าปัด สวิตช์แอร์ คอมเก่านะคอมเก่าอันนี้คอมเก่า จะเป็นคอมจีนเนี่ย นี่คอมใหม่เป็นเดนโซ่แล้ว เป็นเดนโซ่ เบอร์ยี่สิบ เป็นคอมใหม่ คอมเก่าใส่คอมมาแล้ว เดี๋ยวมาใส่ไดชาร์จอีกเขาไม่ได้ชาร์จเข้าอีกตัวนึง นี่คอมหัวสายใส่เข้าเรียบร้อยแล้ว แต่คอมใส่หัวสายเรียบร้อย
อย่างนี้ได้ไหม
อ่า เดี๋ยวใส่ครับ
อย่างนี้ได้ไหม
ใส่ได้อีกทีนี้ได้ใส่ได้อีกลูกนึง ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะครับ ใส่ไดชาร์จมาเสริม มาเสริมไดชาร์จหนึ่งลูก เสริมแบตเตอรี่อีกหนึ่งลูก แม็กซุดแม็กซัดแม็กซัด แม็กซัด เปลี่ยนคอม เจเนเออร์ ตัดแล้วตัดแล้วแอร์ตัดแล้ว แอร์ตัดแล้วเสียตัดแล้ว แอร์ตัดแล้วนะครับแอร์ตัดแล้วทำงาน แต่แผงใช้แผงเดิมนะแผงเดิมแผงหาไม่ได้ แผงลื่นหาไม่ได้ แผงล้างเอาเปลี่ยนคอม เปลี่ยนคอม เปลี่ยนเออร์ล้างแผงแผงหาไม่ได้ต้องใช้ไปก่อน ตอนนี้ปัญหาเขาคือคอมมันรั่วครับ เปลือกคอมมันแตก <coughs> นี่เติมยาอยู่ครับเติมยาอยู่ <coughs> แม็กซัดแม็กซัด
ได้เพียบเลย
ยังไม่ถึงสองร้อยเลย <coughs> ไอเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นครับ ไอเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นนะ
เอายี่สิบ
ดูสิบแล้ว อ่าดูความเย็นได้เท่าไหร่ อันนี้ สิบเอ็ด สิบ สิบสิบเอ็ด
เบอร์สองแล้วปะ เบอร์หนึ่งตัด
รถใหญ่ครับรถใหญ่ อืม
เหลือหนึ่งแปดศูนย์ก็แปดขีด ออกมานั่งมองแปดขีด
ยังไม่เต็มเลยยังสายยังวิ่งอยู่เลย โอ้
บอกให้บอก
ดูหน้าเกียร์อีกรอบนึงครับดูหน้าเกียร์รอบนึง พี่แอร์ตัดไปแล้ว
แปดหกอะ
ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ตอนนี้ก็ถือว่าไม่ร้อนเท่าไหร่ สองร้อยหน่อยๆ ดูหน้าเกียร์นะครับตัดแล้วแอร์ตัดแล้ว อ้าวตัดเร็ว
เอาหลังผมมาแล้ว
ตอนนี้ก็ทำงานแล้วครับทำงาน อ่า
ไปเลยเปล่า
อ่ะไปเลย ดูความเย็นทีดูความเย็นดี เก้าจุดแปด แอร์ตัดครับแอร์ตัด
ออกไหม
ลงเก้าองศาแปดองศานี่ก็ถือว่าโอเคถ้ารถใหญ่ แปดจุดห้าถือลงเร็ว แปดจุดห้าเก้าจุดเจ็ด โอเค ขนาดนี้ก็ถือโอเคแล้วฮะ ทีนี้ก็ใส่กันชนเรียบร้อยกันชนกันตอนนี้จะมีน็อตยึดตัวนี้ตัวหนึ่ง ข้างในนู่นตัวหนึ่ง ข้างในนี้จะมีน็อตยึดตัวหนึ่ง ล่างนี่ก็มีน็อตยึดตัวหนึ่ง เรายึดกันชนเสร็จเรียบร้อย นี่มีน็อตยึดสามตัวถอดน็อตนี้ออกสามตัว ตอนนี้ออกเห็นน็อตยึดสามตัว ข้างในป้ายทะเบียนมีน็อตยึดอีก สองตัว ตัวนี้ ก็มีน็อตยึดข้างล่างตัวเหมือนกัน สองข้างเหมือนกันข้างล่างก็มีน็อตยึดเหมือนกัน ถอดไม่ยากทีนี้เราก็ แกะหารอยหาส่วนคอมแอร์อยู่ข้างในด้วย คอมได้ชาร์จได้ชาร์จสองดูข้างในครับข้างในนะครับข้างใน ภายในก็อยู่ประมาณนี้แหละ ภายใน สวิตช์แอร์ แม็กซัสแม็กซัส รถบ้านเป็นรถบ้าน อืม